ยน้อ ละขอ ประนบมือน้อม สาธุเด้อคุณอปอง สาลิกาลินทองสะกดจิตเด้อพี่น้อง ให้หลงฟ้อนดอกใสลำ ละผมปานาชัย ยังอยู่ยังหนัวอยู่ยัง ให้ลำมวนสาวลงไหล ละปากเสียงลำลอยไปให้อยู่ในใจแฟนทัน ให้ อยู่ใน ใจแฟนทัน ใจแฟนทัน สุขใจได้มาพบแฟน สุขใจและแสนช่วยเทคะแนนให้ผมหน่อยนะ หนุ่มหมอลำคนนี้ปณชัยสายรักวอนมากราบขอแฟนๆเมตตาช่วยกรุณาเชียร์ผมเถิดเอ่ย สายรักอีกคนเถิดนา สู่อ้อมกอดเป็นฟังทั้งพ่อศรัทธากุ้งสุภาพรเมตตาส่งให้ผมมา ได้ เป็นหมอลำ ขอฝากย้ำไว้น้ำเด้อพอ
อย่างนี้มัน
เหมาะสมกับไมค์
แม่นครับ
โอ้
บ่ค่อย
บ่แม่นหมอลำธรรมดาหมอลำสามไมค์เดะนี่ <laughs> ไมค์อันที่สามแล้ว
มันเหมาะสมครับ
<laughs> หมอลำสามไมค์เห็นบ่พี่น้อง <laughs>
โอเคเอา
อ่ะ
<laughs>
ลำลำเอาเทื่อเดียว
หามาแว
ตาตาตาแบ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 
มีงานหนาแล้วไปหามาแวปานะใช้รับใส่เด้อท่านบ่เปลี่ยนแปลงอย่าให้แรงใจท่านอย่าลืมผมฝากเสียงมันลอยลมส่งใจถึงแฟนท่าน
ตามห้องมาตามกันเลยครับ มันจะได้